สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายโดยการอ่านหน้าไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้พลังงานของชาวธาตุดินนะคะ ราศีพฤษภราศีกันย์และราศีมังกร คนที่คุณถอยออกมานะคะระหว่างเวลาวันนี้นะคะ ที่คุณเข้ามาชมคลิปนี้ถึงครึ่งเดือนแรกนะคะ ของเดือนมิถุนายน 2024 เราจะแบ่งพลังงานเป็นคุณและคนของคุณนะคะ คุณฝั่งนี้คนของคุณนะคะ อีกฝั่งหนึ่งนะ โอเค เรามาเริ่มพลังงานของชาวธาตุดินเลยนะคะ พลังงานตัวตนของคุณตอนนี้ในความสัมพันธ์นะคะ หรือว่าตอนที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ เอาละค่ะ ใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังนะคะ หมอแจนไม่รู้จักชาวธาตุดินเป็นการส่วนตัว ไม่รู้จักคนของคุณเป็นการส่วนตัว และขณะนี้เราไม่ได้ดูดวงนะส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใด บางพลังงานถ้าไม่ตรงกับคุณก็นะคะ ปล่อยทิ้งไปอาจจะเป็นพลังงานของเพื่อนๆคนอื่นนะคะ ทุกคน พลังงานของคุณและพลังงานของเขานะ อันนี้เป็น energy ตัวตนของคุณนะคะ ราชินีเหรียญ พลังงานของเขา8ไม้เท้า คุณมองเขาว่าอย่างไรนะ ตอนนี้นะ โอเค ชาวธาตุดินนะ 3ดาบ 5ไม้ เขามองคุณอย่างไรตอนนี้นะ ธาตุดินนะคะ พฤษภกันมังกร คนที่เข้ามาใหม่นะคะ วันที่เป็นแบบตะวันตกนะ กดคำว่าเพิ่มเติม หรือรายละเอียดที่หมอแจนปักหมุดไว้ว่าดูดวงส่วนตัว ใต้นั้นมันจะมีรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะ เวลาที่อยากปรึกษาพลังงานนะคะ ถ้ามันมี energy ที่ตรง แล้วเราอยากได้แนวโน้มในอนาคตความรักความสัมพันธ์ที่เป็นคำแนะนำของคุณโดยเฉพาะนะ ความรู้สึกของคุณนะ ตอนนี้จากวันนี้ไปนะ จากวันนี้ไปนะ โอเค ความรู้สึกของเขานะคะ ที่มีต่อคุณนะ ในความสัมพันธ์นี้หรือความรู้สึกตอนนี้ที่คนคนนี้รู้สึกนะคะ เมจิกเชียนนะคะ แล้วก็ราชินีไม้เท้านะ 9เหรียญ พลังงานฝั่งของเขาที่รู้สึกต่อที่มองถึงคุณนะคะ Justice Two of Cups แล้วก็8เหรียญ โอเคนะคะ สิ่งที่ challenge ท้าทายในความรักความสัมพันธ์ครั้งนี้นะ ชาวธาตุดินนะคะ คุณอาจจะคบกับชาวธาตุไฟหรือเปล่าไม่รู้เพราะ energy ตรงนี้นะคะ นะ มันได้8ถ้วยนะ 8ถ้วยไปอยู่ในพลังงานตัวตนของคุณนะคะ ของชาวธาตุไฟนะ หมอไม่รู้นะ อันนี้เป็น energy ของชาวธาตุดิน ถ้าคุณมีพลังงานที่คบกับชาวธาตุไฟคุณก็ไปฟังนะคะ พลังงานสามารถสลับฝั่งกันได้ ถ้าคุณเป็นชาวสองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นธาตุลมธาตุน้ำธาตุไฟ ถ้ามาส่องชาวธาตุดินพลังงานสามารถสลับกันก็ไปสลับกันเอาเองนะคะ ชาวธาตุดินอยากบอกอะไรคนของคุณนะคะ King of Wands <coughs> พลังงานเขานะคะ 9ไม้ โอเคนะคะ เอาล่ะ แนวโน้มเอาคำในอนาคต โอเคนะคะ ตัวตนของคุณนะคะ ตอนนี้นะ ชาวธาตุดิน คุณรู้สึก นะ หยุดนิ่งอะหยุดนิ่งกับสถานการณ์ความรักความสัมพันธ์ทุกอย่าง กลับมาโฟกัสที่งานเงินของตัวเอง กลับมาโฟกัสที่การเห็นคุณค่าตัวตนของคุณเองนะคะ การมีคุณค่าที่แท้จริง การกลับมาเปย์ตัวเอง การกลับมาใจดีกับตัวของฉันเองนะคะนะ โอเค คนของคุณนะคะ 8 ไม้เท้านะคะ เขาพยายามจะทำไมคะ จะทำให้ความสัมพันธ์เนี้ย มีการติดต่อสื่อสารหรือสามารถไปข้างหน้า หรือเขาอาจจะหวังใจว่าคุณ นะคะจะกลับไปตรงนั้นเพื่อเขาจะได้ทำงานในความสัมพันธ์ หรือเขาอยากจะติดต่อโทรหาคุณนะหรือเขาอยากจะให้ชีวิตเขาเนี่ยไปข้างหน้านะให้มีอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรพัฒนาไปสู่ความสำเร็จการประสบความสำเร็จทางการงานการเงิน หรือในความสัมพันธ์เนี่ยเขาอยากให้มันมีเรื่องราวที่เราอะสามารถพัฒนาความสัมพันธ์ไปข้างหน้าได้ หรือมีการเข้าอกเข้าใจมีการติดต่อสื่อสาร ไม่หันหลังให้เขาในความสัมพันธ์นี้ หรืออะไรใดๆทั้งสิ้นก็ตามแต่อาจจะร่วมงานกันหรืออาจจะไม่ร่วมงานหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ทีนี้ชาวธาตุดินคุณมองเขาอย่างไรนะตอนนี้นะคะ คุณมองว่าตัวเขาอะนะคะ คือเหมือนว่าเป็นคนที่ คิดนะคะเยอะคิดวุ่นวายหรือจะบอกว่าคุณกำลังมองว่าเวลาที่คุณอยู่ในความสัมพันธ์นี้หรือคุณรู้จักเขาแค่ร่วมงานหรืออะไรก็ตามแต่ที่ความสัมพันธ์ยังไม่ได้เป็นไปพัฒนาไปนะคะ คุณมองว่าเขาอ่ะเป็นคนที่ไม่พอใจ อะไรก็ตามแต่นะคะน่าจะเป็นคนที่สุดโต่งหรือ perfect หรือต้องการสิ่งที่ดีมากกว่านี้สิ่งที่คุณทำให้ มันยังดีไม่พอในความรู้สึกของคุณนะคะที่คุณมองว่าคนนี้เขาเรียกร้องนะคะ เขาอะนะสร้างปัญหาให้คุณในความสัมพันธ์และไม่เป็นไปอย่างใจและคุณก็เสียใจอาจจะมีสถานการณ์ความสัมพันธ์ที่ใช้คำพูดหรือบุคคลอื่นที่มาเกี่ยวข้องความสัมพันธ์รักสามเศร้าเราสองสามคนหรือเพื่อนหรืองานหรืออะไรก็แล้วแต่ที่มันเป็นอุปสรรคปัญหาทำให้ทำไมคะความสัมพันธ์นี้ไม่ success ไม่เป็นไปในไม่เป็นไปแนวทางนะที่คุณมองนะคะเนี่ยสิ่งเนี้ยมันเหมือนว่าคนที่ ต้องการเรียกร้องนะความสนใจความสำคัญอยู่ตลอดเวลาโดยที่ไม่ได้ทำสิ่งนั้นตอบแทนให้ผู้อื่นนะคะ เหมือนว่าอยากได้ความรักอยู่ตลอดเวลาคุณต้องทุ่มเทเวลาให้ดูแล take care นู่นนี่นั่นอะไรทุกสิ่งทุกอย่างแต่มันก็ยังไม่ได้ถูกใจเขามากที่สุดคุณคิดว่าคุณทำทุกสิ่งทุกอย่างอะมากที่สุดแล้วแต่เขาก็ยังไม่พอใจและตัวคุณเองก็ไม่พอใจกับสถานการณ์นี้ด้วยนะคะสถานการณ์ที่เรารู้จักคนนี้ปุ๊บเขานำแต่ปัญหาวุ่นวายมาให้เขานำแต่ความเศร้าเสียใจหรือนำแต่ปัญหาความผิดหวังเสียใจไม่เป็นไปอย่างใจหรือเขากำลังคิดว่าคุณน่ะดีไม่พอต้องดีมากกว่านี้วันนี้แต่คุณคิดว่าสิ่งที่คุณเป็นที่คุณมีคุณดีมากพออยู่แล้วนะถ้าให้ฉันพยายามมากกว่านี้ฉันไม่พยายามแล้วนะฉันเอาความรักกลับมาที่ตัวเองคุณคิดสิ่งนี้นะคะ ทีนี้เขามองว่าคุณน่ะเป็นคนเที่ยงธรรมและกำลังเรียกร้องความยุติธรรมเกี่ยวกับความรักที่คุณทำให้เขานะไพ่สองถ้วยนะคุณเจอหน้ากับเขาหรือรู้จักเขาเนี่ยเขานะมองว่าคุณน่ะอยากได้ความชัดเจนแบบอยากได้ความรักแบบคุณรักเขาคุณดีกับเขาคุณอยากได้ความดีตอบคุณอยากได้ความรักตอบสิ่งที่เขามองคุณนะคะไพ่8เหรียญ นะ เขามองว่าตัวคุณน่ะอยากให้เขาขยับความสัมพันธ์ที่ชัดเจนและพัฒนาหรือแก้ไขตัวตนบางสิ่งบางอย่างที่เขาเอาแต่เป็นผู้รับและไม่เคยเป็นผู้ให้คุณเลย นะคุณกำลังเรียกร้องว่าทำไมไม่ชัดเจนทำไมไม่พัฒนาความสัมพันธ์และเรียกร้องว่าถ้าเกิดว่าคุณนะให้เขาให้ความรักเขาเขาก็ต้องให้ความรักคุณเช่นเดียวกัน ทำอะไรต้องเท่าเทียมซึ่งกันและกันถ้าไม่งั้นคุณจะตัดสินใจว่าทำไมคะเขาไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไปในอนาคตข้างหน้าคุณก็ไม่ได้อยากเจอหน้าเขาคุณไม่อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไป เรื่องของคุณเรื่องของเขาเลยนะคุณคิดสิ่งนี้สิ่งที่เขามองนะคะถ้าตรงคอมเมนต์บอกหมอแจนด้วยนะคะเพื่อนๆนะเอาล่ะความรู้สึกของคุณนะคะ คุณกำลังตอนนี้คุณกำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตมีทั้งเป็นความทุกข์ความสุขคนที่เคยร่วมงานคุณกำลังทบทวนว่านะคุณก็ยังมองเห็นว่าอันเนี้ยมันเป็นโอกาสที่ทำให้คุณน่ะได้เรียนรู้หรือได้เจออะไรหรือได้มันมีความรักก่อเกิดในหัวใจที่มันเป็นเรื่องราวในอดีตนะแต่ในอดีตนั้นในความรักความสัมพันธ์ที่รู้สึกเหมือนว่ารักหรือตกหลุมรักนะด้วยความอารมณ์ความรู้สึกเป็นเด็กที่มันไววูบไหวไปด้วยความรวดเร็วเนี่ยตอนนี้คุณกลับมาพินิจพิเคราะห์พิจารณาว่าสิ่งนั้นน่ะมันคู่ควรกับเราจริงๆหรือเปล่าวะสิ่งนั้นมาสนับสนุนอะไรเรามา support อะไรเราคุณพิจารณาว่า1ความสัมพันธ์นี้ให้อะไรกับเราให้อารมณ์ตอบโจทย์อารมณ์ความรู้สึกไหมให้ความสุขไหม ให้นะคะไอเดีย passion ที่สนับสนุนซึ่งกันและกันที่จะรอไปถึงวันที่แต่งงานไหมคนคนนั้นเป็นสิ่งที่เราได้เจอเนี่ยเป็นสิ่งที่เราโชคดีจริงๆหรือเปล่าวะชาวธาตุดินกำลังคิดสิ่งนี้อยู่ในมุมมองที่คุณไปมองเขานะคะที่คุณไปเจอเขาอะนะคะ และคุณรู้สึกว่าเราต้องกลับมาทบทวนถ้าคนนี้นะมี energy เขาเรียกว่าการลงทุนในความรักความสัมพันธ์ไม่ได้มากพออย่างที่เราคาดหวังหรือความสัมพันธ์มันแค่ดูอะไรคะดูไปนานแค่ไหนล่ะนะคะเป็นแค่เพื่อนหรือเพื่อนร่วมงานและดูไปนานแค่ไหนนะคะเนี่ยคุณมาพิจารณาตรงนี้นะคะคุณถึงได้กลับมาโฟกัสว่า เรากลับมารักตัวเองกลับมาดูแลตัวเอง take care ตัวเองและกลับมาทำงานหาเงินให้ตัวเองรวยดีกว่าไหมนะคุณคิดสิ่งนี้นะเพราะสิ่งนั้นน่าจะคุณคิดทบทวนแล้วว่ามันควรจะเป็นนะอะไรบางสิ่งบางอย่างที่มันน่าจะต้องดีกว่านี้ไหมหรือถ้าเขากลับมานะเขากลับมาเขาคิดถึงเราเราจะให้โอกาสเขาไหมคุณก็กำลังคิดสิ่งนี้ด้วยเขาเรียกว่าการกลับมาทบทวนอยู่กับตัวเองเพื่อทำงานหาเงินสร้างความสำเร็จให้ตัวเองมากกว่านะคะแล้วก็คิดว่าความสัมพันธ์นี้มันจะสำเร็จหรือ success ได้ไหมโดยที่ เขายังไม่ทำงานในความสัมพันธ์เลยอ่ะคุณคิดสิ่งนี้นะคะชาวธาตุดินเขายังไม่ได้ action นะคะเอาง่ายๆนะแต่ความรู้สึกอาจจะมีแต่ยังไม่ได้ action ไม่ได้ทำอะไรที่เป็นแบบรูปธรรมนะทีนี้เขานะคะสิ่งที่เขารู้สึกนะคะหนึ่ง เขาบอกว่าคุณน่ะตั้งแต่รู้จักกับเขาเนี่ยคุณเป็นคนที่ฉลาดนะคะเขาเรียกว่าฉลาดพูดฉลาดคิดเป็นคนเก่งเป็นผู้หญิงที่เก่งเป็นผู้ชายที่เก่งนะคะสามารถดูแลตัวเองได้ด้วยความโสดของคุณแหละนะเขาไม่สามารถมาควบคุม control วงการอะไรคุณได้นะธาตุดินเขามองว่าคุณทำอย่างไรนะเป็นคนเก่งเป็นคนชาญฉลาดและมองเห็นโอกาสที่ทำงานหาเงินแล้วสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองได้คุณโคตรสุดยอดเลยนะเป็นคนมีเสน่ห์และมีความสุขอยู่ได้ด้วยตนเองถึงแม้คุณจะโสดหรือคุณจะเป็นม่ายก็แล้วแต่ เขาคิดว่านะคะเขาไม่สามารถควบคุมคุณได้ว่า จะคุยหรือไม่คุยหรือจะได้ร่วมงานหรือไม่ร่วมงานแต่ความรู้สึกของเขาจริงๆเขากำลังรอคอย เขาคิดว่าคุณน่ะ จะอยากสละโสดหรือยังนะจะอยากให้มีคนที่มาดูแลคุณไหมนะหรือประสบการณ์ที่ผ่านมาคุณไม่ได้ต้องการความรักหรอกจริงๆอ่ะคุณอ่ะมี energy ที่มีความเป็นผู้นำหรือ masculine อ่ะมากกับเขาคือคุณเป็นคนดูแลเขามากกว่าหรือช่วยเหลือปัญหาด้านเงินด้านงานอะไรเขามากกว่าที่เขาจะรับผิดชอบคนนี้เป็นคนที่คอยรับนะคะหมอว่านะเพราะพลังงานผู้ชายฝั่งนี้เขาขึ้น King of ราชินีไม้เท้าแปลว่าเขาอะนะเป็นคนที่เอาความคิดเอาสมองเอาไอเดียหรือเอาอะไรก็แล้วแต่ที่จากคุณมาในความชาญฉลาดของคุณสิ่งที่เขามองหรือคุณช่วยเหลือหรือพูดหรือคำแนะนำของคุณต่างหากที่เป็นประโยชน์ต่อเขาแปลว่าเขาเอาความเก่งความชาญฉลาดความโชคดีของคุณหรืออะไรก็แล้วแต่เพื่อทำไมคะเนี่ยเพื่อมาสร้างเขาตัวตนของเขาเพื่อให้เขารวยหรืออยู่ได้ด้วยตัวของเขาเองนะคะเนี่ย เพราะว่าอะไรคะสิ่งแรกที่เขาอยากได้คือ8ไม้เท้าคุณเป็นคนที่สนับสนุนเขาเรื่องงาน แสดงว่าเขามองคุณเป็นตัวอย่างเป็นไอดอลหรือ support นะคะอะไรบางสิ่งบางอย่างเพื่อให้พัฒนาศักยภาพไปเขาถึงอยากจะมาพูดมาคุยกับคุณอีกนะเพราะเขาอยากจะเลียนแบบคุณสร้างตัวตนอะไรขึ้นจากคุณเพราะส่วนใหญ่นะคะชาวธาตุดินคุณมองเห็นโอกาสในอากาศแล้วสร้างเงินสร้างงานสร้างฐานะความร่ำรวยได้ด้วยมือเปล่าด้วยมันสมองอัจฉริยะของคุณนะคะใครที่เจอคุณเนี่ยเขาจะรู้สึกทึ่งในอดีตที่ผ่านมาแล้วคุณก้าวข้ามความร่ำรวยหรือความไม่มีตรงนั้นมาได้มากๆแล้วส่วนใหญ่ผู้ชายที่เข้ามาเห็นหรือร่วมงานหรืออะไรเขาจะมองเห็นสิ่งนี้ของคุณเป็นอันดับแรกนะความหรูหราความ luxury ความเป็นคนที่มีฐานะดีความที่คุณดูแบบคุณนายคุณดูแบบมีมันสมองที่จะทำงานหาเงินอ่ะคุณไม่ได้เป็นคนที่แบบว่า สวยๆที่แบบว่าทำตัวสวยๆไปวันๆหรืออยากจะหาผัวรวยเลี้ยงคุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้นนะคะคุณฉลาดที่จะทำงานหาเงินเลี้ยงตัวเองโดยที่คุณอ่ะไม่ได้คาดหวังหรอกว่าฉันจะได้ผัวรวยหรือผัวไม่รวยไม่ได้เกี่ยวสิ่งนั้นนะคะ สิ่งที่คุณนี้มอง แสดงว่าเขามองคุณในลักษณะที่ดีและเขาอ่ะอยากจะมีโอกาสได้กลับมาร่วมงานกับคุณนะคะเพราะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณนะก้าวไม้เท้านะประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยที่เขาเจอคุณเนี่ยเขายังรู้สึกทึ่งในบางสิ่งบางอย่างที่เป็นตัวตนของคุณนะคะก้าวไม้เท้านะทีนี้เขาบอกว่าตอนนี้คุณหันหลังให้เขาแล้วเรามีกำแพงหรือคุณไปอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย safe zone ใช่ค่ะถูกต้องเราต้องจัดเรียงลำดับขอบเขตความสัมพันธ์ให้ชัดเจนถูกต้องใช่เขามองคุณสิ่งนี้นะสิ่งที่เขาอยากบอกคุณว่า โอ้จากประสบการณ์ที่ผ่านมานะคุณอ่ะเขายังถือคุณไว้นะเขายังจำคุณได้เขายังไม่ลืมคุณเขาอยากได้ร่วมงานอยากรู้จักและนะอยากนะได้พูดคุยหรือนะ แลกเปลี่ยนหรือแชร์ไอเดียอะไรบางสิ่งบางอย่าง นะคะชาวธาตุดินถามว่าคนคนนี้อยากพัฒนาความสัมพันธ์ไหมหรืออยากให้ความชัดเจนตอนนี้เขาอยากเจอหน้าคุณและอยากได้ร่วมงานก่อนนะคะส่วนที่ในความสัมพันธ์ที่เป็นพลังงาน outcome ในอนาคตต่อไปนะคะเราจะต้องดูในรายละเอียดของแต่ละคนนะคะที่เป็นการดูดวงส่วนตัวถ้าใครสนใจที่จะดูดวงส่วนตัวถ้ามันมี energy ที่ใกล้เคียงเป็นเพื่อนร่วมงานรู้จักกันแต่ตอนนี้คุณไม่ได้เจอเขาแล้วนะคุณกลับมาทำงานให้ตัวเองร่ำรวยนะทีนี้ตัวคุณนะธาตุดินอยากบอกเขา King of Wands คุณบอกว่ารอการกระทำที่จะ action ของเขาอะแบบผู้ใหญ่ รอการกระทำที่เขาจะ action ที่เป็นแบบผู้ใหญ่นะคะพร้อมคุณบอกคุณนั่งรออยู่ตรงนี้แหละถ้าเขาจะ action หรือการกระทำที่เป็นแบบผู้ใหญ่คือมีวุฒิภาวะทางอะไรคะทางด้านอารมณ์มีวุฒิภาวะที่ตัดสินใจว่าจะ action หรือทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่จริงจังเพื่อที่จะได้คุณไปให้เขามานะคะคุณจะรออยู่ตรงนี้แหละมันเป็น energy นี้นะคะชาวธาตุดินนะคะทีนี้ในตัวตนของคุณหรือสิ่งที่เป็นตัวตนของคุณฝั่งคุณหมอจะแปลให้คุณด้วยอีกนะคะชาวธาตุดินนะ เขาบอกว่าตอนนี้นะคุณเลิกเศร้าคุณเลิกคิดวนเวียนคุณเลิกคิดว่าสถานการณ์อะไรก็แล้วแต่ความสัมพันธ์ครั้งนี้ไม่เป็นไปยังใจไม่ได้ยังใจผู้คนอิจฉาริษยาใส่ร้ายป้ายสีหรือพูดให้เขาไม่รักคุณพูดให้คุณไม่รักเขาให้ผิดใจกันนะคะ คุณกำลังคิดว่าอดีตเนี่ยเป็นสิ่งที่คุณกลับมาทบทวนแล้วนะคะเหมือนเราปลูกต้นไม้ลงไปในใต้ดินแต่เมล็ดนั้นมันไม่งอกเงยไม่งอกงามไม่ออกผลทุเรียนให้คุณกินคุณเสียเวลาป่ะเสียเวลาเว้ยทำไมเราไม่ทำงานหาเงินแล้วก็สร้างความมั่นคงให้ตัวเองหาเงินให้ตัวเองให้รวยให้รวยเปย์ตัวเองให้หนักไปล่ะคะคุณกำลังคิดสิ่งนี้แล้วคุณก็ได้สิ่งนั้นจริงๆชาวธาตุดินตอนนี้คุณกำลัง success ประสบความสำเร็จจากหน้าที่การงานมากๆคุณเปย์ตัวเองได้สุดยอดตอนนี้หมอบอกเลยนะคะคุณอยากจะทำอะไรที่เป็นความสุขของคุณคุณจะให้ความมั่นคงกับอารมณ์ความรู้สึกของคุณและคุณจะไม่ทำอะไรที่แบบหุนหันพลันแล่นเหมือนอดีตที่ผ่านมาตัดสินใจชอบใครนะคะด้วยความรวดเร็วโดยที่คุณใช้อารมณ์หรือตัดสินใจชอบใครหรือเข้าไปช่วยเหลือเกื้อกูลหรืออะไรบางสิ่งบางอย่างเหมือนในอดีตที่ผ่านมา คุณไม่ได้ทำงานช้า คุณรีบร้อนนะคะ หมอบอกเลย คุณชอบคนนี้ด้วยความรวดเร็ว คุณเจอปุ๊บคุณชอบปั๊บ พอคุณไปรู้จักนิสัยใจคอนานๆแล้วคุณถึงรู้ว่าคนนี้นะ มีอะไรบางอย่างที่ไม่เป็นไปอย่างที่เขาคิดนะ คุณรู้สึกว่าคุณจะมาสร้างความสำเร็จให้ตัวเอง คุณจะเอาชนะใจตัวของคุณเองให้ได้นะ สร้างความมั่นคงอยู่ในอารมณ์ของคุณ ไม่ด่วนใจร้อนไปชอบใครด้วยความรวดเร็ว และไม่ไปนะคะทำไมคะไปหลงไหลชัยชอนของใครด้วยความรวดเร็ว คุณจะไม่เป็นสิ่งนั้น คุณจะพยายามบอกตัวเอง เพราะไม่งั้นคุณจะเสียใจ และไม่งั้นคุณจะไม่เป็นไปอย่างใจ และไม่งั้นคุณจะวุ่นวายใจ และคุณจะไม่มีสติที่โฟกัสตัวเอง แล้วก็ทำงานหาเงินสร้างความร่ำรวยให้ตัวเองตั้งหาก และสิ่งนั้นตั้งหากนะคะ ถ้าเขารักเรานะ เขาจะต้องทำไมคะ action หรือเข้ามาหาเราหรือทำงานในความสัมพันธ์นะคะ คุณจะต้องเอาชนะใจตัวเองให้ได้ คุณบอกตัวเองแบบนี้ธาตุดิน อันนี้แหละนะ key ของคุณก็คือ key แพงนะ เป็นตัวตนสร้างความร่ำรวยแล้วก็นิ่งนะคะ ในทุกความสัมพันธ์ แล้วคุณจะชนะประสบความสำเร็จไม่ว่ากับคนนี้ หรือกับคนที่จะเข้ามาใหม่ที่คุณจะเปิดโอกาสให้โอเคนะชาวธาตุดินนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน ถ้าคุณอยากฟังว่าความรู้สึกฝั่งของคนของคุณ คิดสิ่งใดกับคุณนะ เราจะเจาะ detail ของเขา เจาะ detail ของคุณ ให้คำแนะนำว่าในความสัมพันธ์นี้คุณควรทำตัวสิ่งใด และทำไมคุณถึงเจอความสัมพันธ์นี้ และแนวโน้มในอนาคตคุณจะได้กลับมาคุยติดต่องานได้คบกันไหมพัฒนาความสัมพันธ์ได้หรือเปล่า อันนั้นต้องดูดวงส่วนตัวนะคะ รายละเอียดหมอแจนจะทิ้งไว้ใต้ description box หรือใต้คอมเมนต์นะคะ ปักหมุดนะ ขอคนที่พร้อมโอน ศึกษารายละเอียดราคากฎกติกาก่อนนะคะ ที่จะแอดไลน์นะจ๊ะเพื่อนๆ เอาละค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ชาวธาตุดินพฤษภกันย์มังกรนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ